บอลเลยอะ
อยู่กับคำถาม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร และจะอีกนานไหม ไม่เคยมีคำตอบ อยู่กับความฝัน เติมเท่าไหร ดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะเป็นจริง รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รอ อย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน อยู่กับความหลัง ทุกข์และเสียใจ อีกสักแค่ไหน ก็ไม่มีทางออก รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน วใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองได้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน
อะไรมาตลอดนะฮะ <laughs> ก็ วันนี้ก็อย่างที่บอกฮะอะไรนะ ไม่ได้ยินที่เริ่มมาทั้งหมดไม่ได้ยิน ได้ยินไม่ได้ยินก็ต้องได้ยินแล้วล่ะ <laughs> ก็ จะบอกว่าวันนี้ก็เราได้มาทำบุญร่วมกันนะฮะก็ ขอบคุณมากๆที่ สนใจแล้วก็ติดตาม อีเวนต์ของทาง Green Wave นะฮะก็เห็นว่ามีจัดงาน บุญแบบนี้อยู่เรื่อยๆตลอดนะครับก็ยังไงลองติดตามกันดูเนาะเรื่อยๆเรื่อยๆเรามีโอกาสก็อยากทำบุญร่วมกับทุกๆคนนะฮะเรื่อยๆ <laughs> ก็ วันนี้ เดี๋ยว ไหนๆมาทำบุญแล้วก็เลยอยากทำบุญ ร่วมกับทุกคนนะฮะก็เลย มีใครสนใจ อยากทำบ้างไหมฮะ ก็คือพอดีเมื่อกี้ซินซื้อ ไม่ใช่ซื้อสิ ซินทำบุญไปแล้วฮะทำบุญไปแล้วเรียบร้อยฮะก็ ทำบุญไป ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว อะไร งงเนาะงงเนาะ ไม่ค่อยได้มางาน แบบนี้ไงก็เลยแบบว่า <laughs> ตื่นเต้นนิดนึง จะพูดว่าอะไร ก็ ใครอยากทำบุญร่วมกันตรงนี้มีตั๋ว2ใบนะฮะถ้าเกิดอยากทำบุญร่วมกับซินก็100 บาทแค่นั้นเองง่ายๆ ใครก็ได้หนึ่งติดไว้ตรงนี้ก่อน หนึ่งสองสาม โอเค ยากเลย ขออีกทีขออีกที หนึ่ง ทีมงานช่วยดูนิดนึงนะฮะ หนึ่งสองสาม อ่ะ แล้วแต่คุณโอ๊ตเลยฮะ เอาเลยใครก็ได้ใครก็ได้ทำบุญทำบุญไม่เป็นไร
คนนั้นแหละฮะคนนั้นแหละฮะ คนไหนนะใส่แว่นนั่งข้างถ่ายรูปเสื้อชมพู
อ่า
อ๋อโอเคฮะ
โอเค 100 บาทเท่านั้น ก็เท่ากับว่าเราทำบุญกันคนละครึ่ง ทำบุญกันคนละครึ่งคนละครึ่ง สาธุสาธุสาธุ
มีใช่ไหมฮะผมก็มีครับผมก็มีฮะ ผมมีใบเดียวนะฮะ
ไม่เป็นไรทำบุญนะฮะก็เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้
10 บาทก็ได้ฮะแล้วแต่ น่าสงสารเนอะชีวิต ก็แล้วแต่ฮะจะ ยกเลยก็ได้ฮะ เอาพี่เซนเลือกคนไหนคนไหน เฮ้ย เรายกเพิ่ม
หนึ่ง สองสาม ไม่เอาดีกว่าอย่างนี้มันยากอ่ะเดี๋ยวกันนะ ใคร <laughs> มีใคร
มีใครเล่นกีตาร์เป็นบ้างครับในเนี้ย
เออ หมดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริง
ขึ้นมาเล่นเลย คอร์ดเดียว
มันจะยาวไปนิดนึงนะฮะ
คอร์ดเดียวฮะคอร์ดเดียวรู้เรื่อง
ใครเล่นเป็นบ้าง มาเลยมา
มา เชิญด้านบนเลยครับ เฮ้ย โอเค ลงดีกว่านะน้องชื่ออะไรครับ แอมนะฮะ เล่นกีตาร์อย่างนี้ลงดีกว่านะผมตกงานแล้วฮะ เฮ้ยน้องครับใจเย็นฮะน้องครับ น้องยังไม่ได้บัตร เลยฮะ กางเกงเลยนะฮะ
ฮะ
ยังไม่ได้ซักมา2 วัน
ไปยังไงดี โอเค สาธุสาธุสาธุ โอเคฮะก็ก่อนที่เราจะเล่นเพลงสุดท้ายนะครับก็ ก่อนที่เราจะเล่นเพลงสุดท้ายนะฮะก็ พี่พี่เขาฝากมาบอกนิดนึงว่าอาจจะต้องให้เบาเสียงนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปในโรงหนังนะฮะ เข้าไปนานแล้ว ก็เท่าที่ได้
ทุกๆครั้งที่กอดกัน ทุกๆครั้งที่ตัวฉันและเธอไม่เข้าใจ ทุกๆครั้งที่วางสาย ทุกๆครั้งที่ปล่อยทิ้งกันเอาไว้ใจ จะไว้วัน เป็นเหมือนกันอ่อนแอเหมือนฉันบ้างไหม เป็นไหม ทุกๆครั้งที่โกรธกัน ฉันไม่รู้เลยว่ามันพาเราไปที่ใด และทุกครั้งที่ห่างหาย ฉันไม่รู้ว่าจะเสียเธอไปไหมใจ จะไว้วัน เป็นเหมือนกันอ่อนแอเหมือนฉันบ้างไหมเคยต้องเสียดายและพร้อมฟูมฟายอย่างที่ฉันเป็นหรือเปล่า ปล่อย ให้ใจฉันไร้ทางอ ไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักนี้เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนต้องเสียน้ำตา ใจ จะไว้วัน เป็นเหมือนกันอ่อนแอเหมือนฉันบ้างไหมเคยต้องเสียดายและเพราะฟูมฟายอย่างที่ฉันเป็นหรือเปล่าปล่อยให้ใจฉันไร้ทางออก ไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักนี้เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนต้องเสียน้ำตา ไม่รู้เธอบอกได้ไหม อยากให้รักนี้เป็นเช่นไร ก่อนที่ใครสักคนต้องเสียน้ำตา